สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สอดนะจ๊ะ เย็นย่ำค่ำมานะครับ แดดมันหายเราก็มานั่งตกหมึกกันนะครับ นี่โปรปั่นใหญ่เลย โปรช้าๆสิลูก ค่อยๆค่อยๆหย่อนด้วยหย่อนกระตุกกระตุก จึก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  <laughs> เอาฮาไปไหนนะเรามานอนเมื่อคืนคืนแล้วคืนนี้คืนที่สองนะครับ อ่า เราไปดำน้ำกันมานะครับ ดำน้ำก็ดูปะการังก็เจอปลาตัวใหญ่มากเลย นู่นนะครับ แนะนำเลยถ้าอยากจะตกปลาจริงต้องจ้างเรือออกไปนะครับ ออกไปตก แต่อันนี้เราแบบมีลูกน้อยนะครับ ลูกน้อยก่อยใจก็เลยบู๊ไม่ได้เหมือนสมัยก่อน รอกเราใช้เบอร์พันนะครับ คันเวทสี่สิบสองนะครับ ก็อันนี้เหยื่อเราที่เตรียมมา เตรียมมาแค่นี้แหละ เพราะรู้ว่ามันคงไม่ได้อะไรมากมายนะครับ เพราะว่าพาลูกมาสนุกสนุกกันไปนะครับ ใครดูอยู่ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot ทาง YouTube นะครับ คลิปเต็มอยู่ทางนู้นนะครับ ดำน้ำยิงปลาตกปลา